อ่าสวัสดีครับ มาชิงพรีเมียมมาแล้ว เย้ วันนี้มาพับกบพบกับเออ
สองทุ่มกว่าแล้ว
ขอบคุณกว่าแล้ว
สวัสดีครับ
นี่อุ้มดูง่วงนะครับ <laughs> นี่อุ้มอะไรมาเล่นครับ
ฮะ
ลูกรักใช่ไหม
ดูรัก
ลูกรักแกนบู
ดูไม่ทำเบที่ผมแพ้
วันนี้แวนวีมาแข่งสามสิบกว่าคน
โอ้ย
เป็นลม
เนี่ยเต้ที่ผมแพ้ประจำ
นี่ยังยังเหลือเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมพี่อุ้มเหลือแรงอยู่แวนวีเกิดแวนวีแวนวี
ฮะ
ตกรอบเร็ว
<laughs>
ล่วงเร็ว
อ้าวเจอกับใครพี่บอกพี่บอกไม่อยากเจอ
เจอกับเด็ก
ไม่เราเรียกบริษัทมาแข่งได้เลยดีกว่า
คนนี้เลย อ้าว
วันนี้ไม่มีที่แข่งเลยอะ
ไหนเอาอะไรมาเล่น
นารุ
นารุลูกรักเจ้าเก่าอย่างเงี้ย
ทำไมผมไม่เข้ารอบเพราะเด็กนี้แหละดูว่า
นารุเป็นรูปแบบใหม่นะ
อ่าฮะปรับมาแล้วเหรอ
ผสมใส่ของใหม่ใส่ของใหม่
อ่าเข้าไปของใหม่มาด้วย
ใส่จีเหมือนเดิม
แยกอะไรนะเจ๊
สตันเวิร์ด
แต่เมื่อแค่นั้นที่เหลือเล่นมันบี
ส่วนสี่กาก้าครับ ชินเหรอ ผมต้องเอาวี
ซ่อมซ่อม
บี ที ศูนย์ห้าติดอยู่อันนึง
ซ่อม
สับเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ซ่อมใช่ป่ะ
สับก่อนเลยดีกว่า
กลับกันเลย
ไปไว้เช่นลุยเดี๋ยวไว้ถึงกลับเร็ว
เอากี่ลูกครับ ลูกเต๋า
สักยี่สิบมาถูสักยี่สิบลูกขอสักยี่สิบลูก
ฮะ โอ้ เอาสักสองลูกก็พอละ
ไปนับไม่ถูกเลย
ดีแล้วที่มึงไม่ชิง
โอ้ยอยู่ไหน
มึงได้ทำงานเร็วๆหน่อย
อุ้ยอุ้ยไหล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 กล้องไหลกล้องไหลกล้องไหลอ่ะประชาสัมพันธ์กันนะครับตอนนี้ ชุดใหม่นะครับ วี บี ที สิบสองออกมาแล้วกุ้งกิ้ง
เราจะจั่วก่อนหรือว่าไงก่อน
ไอเตวันจันทร์จะมาทำงานไม่รู้ทำกี่โมง
ว่าเราจั่วก่อนหรือว่าถอยก่อน
ถาม
ผมจำไม่ได้ละ
จบก่อนไหม
ไม่รู้ผมจั่วนะโอเค
เอาไหมนะ
ผมเชื่อตามประการ
อ่ะกุ้งกิ้งออกมาแล้วนะครับตอนนี้ เล่นได้เล่นเลยเล่นให้สุดนะครับกุ้งกิ้งนะครับ
ไปสาม
วันที่หนึ่ง
สี่ใบ
มีนา
แยกแล้ว
เขาจะแยกจากออกจากเพอร์ซิวาลโอ้โหน่าเสียดายนะครับมา
ไอ้โพลิวาไปใส่ใส
ดุ๊บ
ใส่ลูกจะเก่งน่าจะเก่งขึ้นนะ
ใส่ลูกได้เพอ ร์ซิวาลใส่ลูกกัน
แต่จะถึงขั้นแชมป์เหรอวะไม่น่าถึง
ดูอากาเวน
แองเฟแม่งมาแล้วแองเฟพี่ขายเกลี้ยงเลยใช่ไหม แยกแคนแองหมดเลย เหลือเชื่อ
มีมีคนไปขัดขาแคนเทพไปแล้ว
แองแม่งเก่งจริง
ใช่ใช่
ไอ้นี่เหมือนเหมือนปืนใหญ่
ทอย หก
ยิงใส่ตุ้มตาม
เลขยังเยอะ สิบ
โอ้โหเบิ้ลเลยนะ
เอาไปเลย
ไม่ต้องไปคุยกับเขาเลย
แต่เหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งหล่อเมื่อวานซืน
สิบไม่บอกเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย มากกว่าใช่ป่ะ
ใช่มากกว่า
ถูกแล้วโอเคโอเคโอเค
นี่คือเป็นมังกร
ตัวลงแดนดารากูหาย
เป็นมังกรเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ผมชอบหน้านี้เปิดห้าง
โคตรเก่งเลยไปเนี่ย
หาที่ชื่อเลเซอร์
อ๋อนี่ไงของที่เขาเติมเข้าไปนี่จากวี
ใช่
อุ้มสู้ได้เหรอนี่สิบสองเลยนะ
อืม โอโจโซโตรุ
โจโอ
อ๋อไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่โกโจ โอ้ย
มุกมุกมุก
เติมของใหม่สอด
สับไปนะสับกองใช่ป่ะ
สับสับ
เติมของใหม่สอดไส้เข้าไป
ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบทิ้งการ์ดไปนี้ ทิ้งการ์ดทำไมนะ
โอ้โหเจ้ามืออย่างเดียวเลย
ไม่ปิดก็อย่าล้อกลางนะ
ตายละ
ผ่านผ่าน
อ่าตามสเต็ปครับอุ้มเขาต้องไล่ตัวนี้อ้าว อ้าวไม่ใช่ลูกโป่ง
โอ้โห
ไม่ใช่ลูกโป่งลูกโป่งเหลืองอันนี้เป็นลูกโป่งเขียวสองลูก
คือ เราเอามันลงดรอปเร็วเป็นเรื่องดีวะเดี๋ยวมานะ
<laughs> อ้าวอ้าว
ใช่ไหมคิดเหมือนกันไหม
เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ผมไม่ได้
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องดีหรอ
คุณเป็นผู้เข้าแข่งคุณต้องตัดสินใจ
เป็นเรื่องดีวะเผื่อเขาชอบด้วยนะ
แล้วแต่คน
ไม่รู้ครับมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วครับอ่า
ขาดดาวไม่ได้
เอาแล้วออกไปก่อนดีกว่าดีกว่าให้ดี
เช่นวันนี้ยังอ่ะเช่น แล้วเหลืออีกหนึ่งเนี่ยอันนี้เหลืออย่างเงี้ย
กาแล้วสิบแปด
เอาอันนี้บวก
อีกหนึ่งมึงอ่ะ
ไม่บอกไม่หัวต่อย
เหรอเอาจัดการหล่อ
ได้หนึ่ง
ได้เดี๋ยว
เลยปะ
โอเคออกแมน
ป้าบอืมเต็ม
กันนะ
วิวเหลืออีกหนึ่งเนี่ยวิว
รอให้แมน
เต็มดอกโอ้โหย
ชี้โอ้ยที่เครื่องออกรัวๆผ่านแล้วครับ
ทำไมนะ
ไปวัดได้กับใครไม่วัดไว้กับพี่อุ้มนะครับ
ใช่วัด
ไร
โอ้เต็มโอ้
ลงมาบวก
เสียดายว่า
ลงมา
ห้าพันเปิดห้า
น่าทำสุกเลยกูชอบสุก
ลงมาอีกแล้ว
อืม
นี่ขึ้นไปเลย
โอ้
กูชอบสุกๆเลยล่ะ
ย กันเล็ตตัวบลัส
ตีกันลิบากัน
ชอบ
เตอร์
เลสบาตา
กูไม่ชอบกินอะไรแปลกๆกูเบสิกสติ้ง
เด็กอ่ะ
กระทิ้งมือหนึ่งใบ
ไม่เป็นไรพูดหน่อยผิวบอกชอบสุกๆพอไม่สุกแล้วกินแล้วมันไม่สบายใจมันแย่ๆไงก็ไม่รู้
ทิ้ง ตัวได้ทั้งนั้นเลย อืม
เขาเก็บไว้ก่อนที่ไปไหน
ไม่ใจ อยากพ้อง
แล้วเรา
ไว้ตาหน้าแล้วกัน
เรา
หรือเปล่า
เอาเอาละเราไปโอนอ่อนเขาด้วยนะ
การข่มขู่สำเร็จการข่มขู่สำเร็จเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
สิบสี่ตี ที่บิกิว
ที่ทำอะไร
จั่ว
อ้าว
เอาที่จั่วเลยทำอะไรได้อยู่ที่
เอาที่วีคิวเขาชอบอ่ะชอบอ่ะชอบที่วีคิวเนี่ย
อ่าไม่ได้อ่านแชทเลยเว้ย
ไม่มี
โอ้
ผีมาถึงไหนวะ
ที่พลัง
จั่ว
อ่ะนะ
แนะนำสินค้าหน่อย
ทิกเกอร์ไม่ผ่าน
โตเกียวองมิวจิลงยังวะ
แน่แน่
เอ๊ะไปถ่ายผิงนะเด็กโตเกียวองมิวจิสิบสี่เมื่อกี้ลงยัง
ไหนสิ
โชว์ความรวยครับเจซิส
โอ้โหแล้วเป็นตัวนี้ด้วยนะ
ในไลฟ์อะตอบถึงไหน องมิวจิเปล่า
ตัวที่ไม่มีความสามารถ
เฮ้ยข้างหลังบ้านเปล่า ไปแอบหลับแบบเมื่อวานหรือเปล่าวะ
ฉละ
เรียกว่าพิงเก้าอี้เลยหลับอยู่
มังกรสายฟ้าได้กลิ่นเลือดแล้ววันนี้
ไปสาม
กินไม่
โอ้ย
มือก็น้อยนี่ก็น้อย
โอ้ยมือน้อย มือเป็นพัดเลยบอกว่ามือน้อย
เนี่ยเจริบแล้ว
ยังไม่ลง
พี่ผิงบอกว่า เพิ่งอ่านถึงอันนี้เองครับบาซ่าถึงบาซ่า
เก้าพันครับ
ถามมึงว่าองค์เมียวแล้วถ้าเกิดภาษามันเลยองค์เมียวจีล่ะ
จาก บิด
มึงฟังรู้เรื่องไหม
เฮ้ย
ถามว่าเติมองค์เมียวจีหรือ
ผ่านละ
จั่ว
ยัง เนี่ยมันก็เปลี่ยนคำถามกูด้วยไม่เข้าใจ
ไหล
กังเด็กจะบาซา
ไอ้นุกไอ้บอลไอ้เช่นชอบเปลี่ยนคำถามไอ้วิว
องค์เมจิยังไม่ลงครับ
ไอ้ก็คือทูจั่วหนึ่ง
เออแค่นั้นแหละอ่ะเดี๋ยวพี่ลงให้นะครับโตเกียวองค์เมียวจีนะครับ เล่มสิบสี่นะ
คอโด
โจโอสโตรุ
นี่รู้สึกพี่จะอยู่
ไม่ใช่
โจโอ
ท่านี้
สิบสี่
โจโอ
ท่า
ตี
ด้วย
กีดเนี่ยสองสามวันแล้วเนี่ยไม่เลิกเลยเนี่ย
กำแบแล้วดูท่าชนะ
แยกแขนมาน้องๆกดเข้ามา
ขี้พลังโอ้โอเค
ขอบคุณนะครับที่อุดหนุนพี่เข้ามา
โอ้ย
พี่
เอ่อ
ขี้พลัง
จะสู้
ยี่สิบ
โป้ง
ตาย
สอง
รวย
ยี่สิบสองไงปะ
สามคลิก
ยี่สิบสองอันนี้สิบเก้าสามเก้าอันนี้ได้หนึ่งแป๊บหนึ่ง สี่สองขออีกมือหนึ่ง
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
บิดเลย ถูกปะ บิดแล้วแหละ
เอาคิดดีๆคิดเดี๋ยวคิดดี
สามเก้า
อันนี้ยี่สิบเก้ากลายเป็นสี่สิบเก้าอันนี้ยี่สิบสองสามสองสี่สอง
พี่ ใจสี่สอง
ก็คือมิดอยู่ดี
อืม เป่าห่าง
อืม
จั่ว เจ็ค
โอเคนึกว่าจะขี้ฝัง
ไม่จบไม่มีฐานะตียี่สิบสี่
ทีเดียว
ใช่
แต่ขอกันห้าบาทเองนะ
ๆขอกันห้าบาทกับมือแต่แบงค์
อ่ากันก่อนกันก่อน
เอาแบงค์
ดีก็ไม่จำเป็น
กูไปกินสามร้อยหกเก้าไอ้กลาง
อะไร อืม
อะไรที่
อืม ใบที่มันสมควรอะ
วันนี้สองคน
ใบที่คิดเยอะเกินไปอะ ประเทศ
ไม่อยากคิดดิโอ
คิดเยอะเกินไปพี่เมื่อกี้ปล่อยปล่อยไปก็ดีละ
หยิบโปรเทควัน
ตายเจเนเรชั่น
สไตล์สไตล์สไตล์จริงเขาไม่หลอกเขาเขาสไตล์จริงๆ
น้อย
เอ้ยตามสเต็ป
คิวเขาบัต
นี่เป็นมัสคอตของพี่อุ้มเขา
หาย โมห้าโมท็อปเด็กไอไม่ใช่โมท็อปเด็กโมอะไรก็ได้ห้าใบ
อ๋อโมแล้วก็ได้ห้าใบด้วย
ที่เกิดห้าไป
ไม่ว่า
เพื่อเพื่อเพื่อทำเพื่อ สองสาม สี่ สี่ดรอปยัง
ไปกินไม่ยังไม่ ยังไม่หนาเลยนะไม่เห็นปลาครึ่งเดียว
ฮะ
ไปกิน ที่โรบินสันร้านอะไรไม่จำไม่ได้ สามร้อยหกเก้าไม่ยังบางเลย นี่หนากว่าเยอะเลย เอ๊ะมันคือไม่ขึ้นเนาะ
เช้าไปเจอนี่ไงมันเป็นเนื้อลายแทรกกับมันแทรกทั้งแผ่นเลยนึกว่าเป็นลายหินแทรก
ห้า
ผมไม่รู้ว่ามันชอบสุก
ไม่รักปั๊มทองก็บอกกัน
โตเกียวองมีกี่
ทำไมต้อง
องมีอะไรกระลันมาวะไม่มีนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่รักแต่เอามาเลย
นะแป๊บนึง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลจบจนตาย
โอ้ยปั๊มทองนี่ตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดเลยตอนนี้
ใช่ โซชาร์จหนึ่งงานดำขึ้นหนึ่ง
โอ้ยกลายเป็นนี่ห้าเดี๋ยวนะ
โอ้โหชาร์จอยู่เข้าไปสวยงามมากจริง
หกปีโอ้
มันไม่ใช่ แข่งข้าววันนี้มันไม่ใช่ พอสามจานมันไหม ไม่มันครับโดนขัดกันได้
เท่าไหร่อ่ะ
สิบสามครับ
ขอเสร็จแล้วกัน
ตอนนี้พี่ให้พวกตกรอบพวกตกรอบแรกอ่ะ
สิบหกครับ
สิบกว่าคนเนี่ย
ตีเสร็จมีคิว
ไปเล่นจริงเอามาคนเดียวมาเข้ารอบแปดคน
ได้
ตีเสร็จเข้าบัตหนึ่ง
ให้มาเล่นสามแดมพอเสียเวลา
ชุบตัวหนึ่งสกิลมาจุกชุบ เข้าบัตหนึ่งไอ้สกิลมาลงสนามเข้าบัตหนึ่งแล้วการในดรอปเอ้ยในเด็กหนึ่งใบมูลงดรอป
รอแป๊บนะครับองค์เมียจีรอแป๊บโอ้โหมัน ดีนานมากเลย เราลองพิมพ์คำว่าเมียวจีสิ เห็นไหม มีไนท์มึงอ่ะ
แล้วก็ชุบตัวหนึ่ง
พวกกลับบ้านไม่ได้ติดมึงคนเดียวเนี่ย
<laughs>
มันมีเด็กสามคนนะมาจากมาจากราชภัฏมันประมาณสัก สิบกิโล
ไอ้นี่ไหนไก่สุดเลยไหมล่ะเดี๋ยวพี่
ร้านเข้าชิงคนหนึ่งสองคนเลยกลับไม่ได้มาด้วยกัน
ไหนบอกไหนไก่สุดครับไหนบอกไม่สนนะ
เฮ้ยโตเกียวองเมจิไม่ได้ลงเหรอวะวิว
ฝาหมด ชุบสองตัวนี้
ไม่เล่มไม่มีสักเล่มเลยอะ เดี๋ยวพี่ดูใน Shopee ก่อนนะโอเมจินะมีเปล่า
ยี่สิบเจ็ด
เริ่มหมุนละ
ไม่การ
เช็ค
เอาละเจ๊
เช็คเกิล เติร์ดโอ้โห
โอ้โห แปดสาม
เรียกว่าตอง
เปิดตอง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบเจ็ด
งัดหน้าไว้
ดีท่าเองเชิญหนึ่ง
อ่ะ โอ้ย
ตีเพื่อกัน ไม่เข้านะเขาไม่เข้านะไม่เข้าบอก
ใบอยู่
ผ่านแล้ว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 
มันไม่ขึ้นวะมันก็มีนี่หว่า
อ่าไม่
ว่า
ไม่รู้เขาเขาเกิดอะไรขึ้น
ขนาดที่หลักการไล่
ที่ผม
เฮ้ย ท่านี้เลย
ก็มีจีบก็ไม่ขึ้น
ดูดิ ซับสกิล
แล้ว ท่าขายฝันมาแล้ว
สไตล์
อ่าเขาไม่เล่นท่าขายฝัน
ตันเบิร์ด
แป๊บนะโอเมจิทำไมไม่ขึ้นวะ
เฮ้ยแป๊บนะ
คอครับ
ขอดูเทคมาหน่อยนะ อ๋อ
ขัดกันเอง
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวดู
ขึ้นหรอ
step เขาก่อนดู step เขาก่อน
มันก็มีนะมัน
ค่อยๆดูตอนทีละ step
ไหนที่
มีเกียร์ติดไม่เกี่ยว
บาย เจ็ด
ก็เที่ยว
หนึ่ง ดรอปอีกสี่
โอเมจิ
สี่
โอ้จะเป็นอย่างนั้นเลย หนึ่ง
ผมจะต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วมั้ง
ไม่มีสิบห้าพัน
เดี๋ยวพิมพ์ลงไว้ด้วยเดี๋ยวอีก
อ๋อมันบอกว่า retire unit นี้แต่ว่า
ทีนะโตเกียวมีกี่ร้อยแป๊บนะครับ
สาม
ขอลงอีกทีนึง
มันก็จะกลับร่างเดิม
อะไรกันนี่
กับร่างเดิมแต่ว่า
เกิดอะไรกันขึ้น
เทค เทคตอน ride จะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
มันหายไปมันบอกว่า
มันอะไรทับ
โตเกียวเลยไหม อ๋อ
แต่เนี้ยที่ที่สงสัยตรงที่ว่าเพราะว่ามันเป็นเทคคอนไง
เดี๋ยวใส่มา ร้านเขาโต้
แต่ว่ามันถูก strike ไปแล้ว
มันสไตล์ไปแล้วมันหายไปแล้ว
อืม
แล้วมันก็กลับมาก็คือมันมีแค่เทคตีไม่ฮิตลุกแค่นั้น
ตัวบายไปหนึ่งใบ
อ๋อ เบามือที่ หมดแล้วมั้ง
มีอะไรไปแล้วบ้างนั่นโอ้โห
โอ้โหของเล่นทั้งนั้นเลย ไม่มีทิกเกอร์เลย
ตีสิบสอง
แล้วแล้วคุณเอาไปไปว่าทับเขาด้วย
โอ้โหตัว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  ออกก่อนนะออกนี่นะออกนี่นะ
เอ้ย
นี่เกียร์
เอาวางไว้ทางโซนคุณก็ได้ไม่เอออย่าล้ำอย่าล้ำ
อ๋อโอเคนะ
อย่าล้ำเส้น
แล้ว
เท่าไหร่ฮะ
สิบสองเอง
ทีเดียว
ทีเดียว
เข้าเลย
เฮีย
บอ
จะเป็นนี่
ที่มีสามพัน
เอ๊ะ ยังบอดีอันนั้นบวกพาโอเวอร์ตามบายอะ
ตามเดีย
โอ้
ตามเรียที่โดนใบ
ตามเดียวก็คือตัวเดียว
ใช่สิบสี่
อ๋อ
ไม่ใช่สิบสี่สิบเก้า
เก้าคันนู้นนะ
สิบสี่สิบเจ็ด
ทิกหนึ่งหยุด
แล้วมันหยุดไหมล่ะ
ไม่หยุดไหมล่ะ
แล้วมันหยุดไหมล่ะ
จั่ว ตี
หมื่น
ขึ้นมาแล้ว
ผ่าน
อ่านได้
ภายเลขสิบสี่ใช่ไหมครับ
เดินจั่ว ไป
อืมคิดไป
เบอร์สี่ห้าสี่ครับโอ้โหโตเกียวมิวจิ เลขสิบสี่นะครับสี่ห้าสี่ในสุดก็สำเร็จ คุณไอซ์ลงให้แล้วนะครับเบอร์สี่ห้าสี่
เจอการ์ด
ขอโทษนะครับที่ลงช้า
โม หนึ่ง
เรียบร้อยสี่ห้าสี่
สอง
สวัสดีตอนค่ำครับอ่าวัชรวัชรพงศ์สวัสดีตอนค่ำเด ซี ซี พี ดี ศูนย์สามขีดหนึ่งจะเติมไหมครับเติมไม่ได้ครับไม่มีของนะครับ
สาม สี่
คางเงแยกแคนชุดไหน มีคลิก พี จี ครับ ว่าไงบอล
ศูนย์แปด
วี บี ที ศูนย์แปดขีดสองครับ คุณอัครภูมิบอกว่าทำไมเงินคืนไม่เข้าอะครับ เอ่อการที่ซื้อ Shopee แล้วอยากได้เงินคืนเนี่ยมีสองวิธีก็คือหนึ่งต้องสมัคร Shopee Pay มันจะคืนให้เดี๋ยวนั้นเลยพอยกเลิก Shopee ก็จะคืนพี่ไม่ได้เงินมานะ กว่าพี่จะได้เงินต้องรอสินค้าไปถึงลูกค้าก่อนอีกเจ็ดวันพี่ถึงจะได้เงินนะครับ
ชุบสูงสุด
Shopee มันเอาตังค์น้องไปนะไม่ใช่พี่นะ
หกตัว
คือหนึ่งถ้าอยากได้คืนหนึ่งต้องสมัคร Shopee Pay ไม่งั้นมันก็ไม่รู้จักน้องมันจะคืนยังไงก็ไม่รู้สองก็คือ สมัคร ผูกบัญชีธนาคารเข้ากับ เข้ากับ Shopee มีสองวิธีนี้เท่านั้นนะครับ น้องต้องทำวิธีใดวิธีหนึ่งนะ ร้านมีเด็กชิน ที ที ดี ศูนย์สี่และล็อก ที ดี ศูนย์สี่ศูนย์สามไม่มีนะครับ หมดไปจากโลกนะครับชิน ที ดี ศูนย์สามกับศูนย์สี่ ทำไมคือไม่เข้าบัญชี ยังไม่เข้าบัญชี นะครับ เงินเข้าบัญชีน้องเชื่อมบัญชีไปกับธนาคารได้เชื่อมบัญชีธนาคารกับ Shopee หรือยังครับ
ระหว่างนี้รอพี่อุ้มเขาเรียกตัวนะครับ
ถามไปแล้วทำไมไม่เข้าบัญชีทำไมไม่เข้าบัญชีเอาแกพี่ตอบไปแล้วนะ คลิป พี จี ไหนนะครับผมฟังไม่ทัน วี บี ที ศูนย์แปด ครับทางนี้นะครับ อยู่ขีดสองนะครับ ฮะ มียากสิบหรอ แค่เร็วนี่วะ
ฮอลโลจบเทิร์นตาย
ฮัลโหล
แล้ววันนี้ไปตักเลย
ใบนี้ที่มือหนึ่ง
เลือกตั้งเลือกตั้งนั้นที่มาฮัลโหล
วันนี้ไปแยกก่อน เอาไปแปดพันก่อน
โม่สอง
ระวังหล่นนะ
ไม่อันนี้ดีกว่า
เอ้ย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 
เดี๋ยวเดินดาราไว้พี่นะ
โม่สองครับ
อย่าจิ๊กนะมึง
หนัง
เดี๋ยวไปแบบ
ที่รีดไปทั้งหมด
อืมเหลืองอ๋อยเลย
ต้องเดี๋ยวต้องงงกับแม่แน่เดี๋ยวกล่องนี้เป็นสุดท้ายเขียนไว้ยัง
ฉันทำเพื่ออะไร
เหลืองเหลือง
ฉันไปทำไม
เหลืองข้างล่างข้างบนเลยเลย
เดี๋ยวไว้ทำไม
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ลาก่อน
ถือไว้ก่อน
เดี๋ยวเดินดาราบอกเลยนะเช่ ครับผม ติดอยู่สองใบอยู่ตอนนี้
ดูว่าชิวเยอะสุดนี่แล้วก็มีชิวที่ไปเกตามเหมือนกัน
ลงเกินไปสี่ใบว่ะ แยกแคนครั้งนี้นะครับ
ปีคอโลไปแล้วถูกไหมจบในตัวนี้จะตายถูกไหมโอเคเหมือนเดิมไปต่อ
ตัดมาเป็นบีจีศูนย์แปดนะครับขีดสองนะครับ
ขอปล่อย
ฟาดเข้าไป
ไม่นับหรอกไง
โอ้โหย
สิบเอ็ด กับแปดสิบเก้าสิบเก้าบวกตัวห้าพันห้าพันยี่สิบเก้า เจอกับอาร์ตีเสร็จมีคิว
ตีแรงยังวะ
ไม่ได้ หมอน
โอ้ยหมอ
ตีเสร็จชวัตหนึ่ง ชุบตัวหนึ่ง วันตี้ยี่สิบเจ็ด
พีจี ครับ
ทีนะเช็ค คีคีพลัง
อือหือ
โอ้ยสามคีเลยดีกว่า คิว
โอ้โห
อยู่ได้ไหมไม่ได้
อ้าวยิงไม่ได้ครับ
พลัง มีสามคีเลยนะ โอเค ดี
ไหนบอกเลยไม่ต้องคิดพลังไม่ต้องคิดพลัง
พีจีพีจีพีจี
เวลาปีใช่ไหม
จีเลยไปจีใส่เลย
ผ่านแล้ว เดี๋ยวตอบฉัน
ลายอะ กันเลเตอร์
เฮ้ยไม่ใส่พี่จ้าไป
เพิ่มโลกเพิ่มช่องไปอีก
ใช่
รวมเกตสไป มันแน่นอนอยู่แล้ว พี่
ซันเบิร์ด เราครบแล้ว
สวรรค์
โอเค
สวรรค์
โอเคเอาเสร็จก่อนกี่ใบอะสองใบเอ้ยเอาเดีย ก็ตอบ
ที่เกิดล้วน
สาม
นี่ยังดีนะอุ้มมีสิทธิ์ไปเลือกเอง ให้สู้เรื่องนี้ไม่ต้องถามเลยว่าใครจะไป
อยากลองวงวิเซเบอร์
แยกแคนศูนย์แปดมันหมดนะครับของใครรู้แยกแคนศูนย์แปดหมดครับ
คัสสัน เท่าไหร่แล้ว
คน
นี่อ๋อนับใช่ไหม
ใช่
นับนับ
นักพลบอกว่าพี่ครับตะกร้ายี่สิบห้าแบบแยกใบ
สี่มันนับเยอะเลยสี่หรือห้า
สี่สี่สี่
ทุกๆสี่ทุกๆสี่ใบ
สี่เหรอ
แบบละสี่ใบพี่จะเติมของไหมครับยี่สิบห้านี่อะไร
สี่ สี่
แหมเข้าล็อก
ไปไม่ออกมาเลยนะ
ขัดเป๊ะ
ไปเลยตัวสามใบ
ว่ามันคืออะไรนะน้องยี่สิบห้าเนี่ย
ตัวสาม
หนึ่ง
เออ
สอง สาม
ใบมือสามปะ
ใบมือสาม
ใช่
สุดเสียงหมดเลยอะ
มีอะไรเนี่ย
<laughs>
มันชุดอะไรวะ เอ็น บี ที ศูนย์สอง เอ่อทั้งหมดตอนนี้ยังเติมไม่ได้ครับ บี ที ศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวละสี่ใบนี่อันไหนบอกพี่หน่อยดิ พี่เช็คทีเดียวเลย มันเป็นแวนมันเป็น มันเป็นรีบีหรือว่าเป็น เป็นเบอร์เป็นอะไรบอกมาหน่อยยี่สิบห้ามีหลายอันนะครับ
เขาจ้องจะฟาดทุกอย่างจากคุณ
น้องเอาอะไรน้องถามมาเลยดีกว่าน้อง
มันเอาหมดเลยอะ
อย่าบอกมาแบบว่าเบอร์ยี่สิบห้า
เนี่ยนะครับทำไมชนะยากอะเด็กเนี้ยมันเอาหมดเลย
ทำไมเรารู้สึกว่า
น้องกดเข้าไปดูเดี๋ยวเต็มไปหมดเลยยี่สิบห้าเนี่ย
เรา โรคจิตยังไม่เห็นพี่อุ้มเห็นว่าเขาลำบากแกแล้วเรารู้สึกมีความสุข
หมดแล้วหมดแล้ว
เพราะมันเติมไม่ได้ส่วนมากแต่บางอันถ้ามันเติมได้พี่เติมให้เลย
หายทุกอย่าง
นะลองดูหน่อยบอกพี่หน่อย
หาย
อืมได้กินเลือดได้กิน
อะไร
เปลี่ยนเบอร์
เลือด
ทิ้งจัวเหรอ
แบบเวิร์ครับพี่พี่ถามกลับไปว่าเวอร์ไหนครับน้อง
อืม
ถ้าดากอนเติมไม่ได้นะครับ
อืมโจโจ
ทำไมน้องไม่บอกมาทีเดียวเลยพี่ถามไปถามกลับนะ ถ้าแยกเวอร์ดากอนไม่มีนะครับหมดเติมไม่ได้
สอง
หมดแล้วหมดสิ้นทุกอย่าง
ไม่ได้ แบบวิพาทตีสิบสี่
เท่าไหร่กันบ้างเท่าไหร่
สิบสี่สิบสี่เอ้ยสิบเก้าเก้าพัน
สิบสี่สิบเก้าสิบเก้าเก้าพันสิบสี่นะถึงนี่สิบสี่สิบสี่อันนี้สิบสี่สิบเก้าที่เดียวในโลก
เก้า
ขีดพลัง
โอ้โห
ว้าว ตี สิบเก้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ขอโทษพี่ของคาตานะ
เจนกะ
เฮ้ย
แม่ไม่มีท่ากัน
ไม่บอกมาทีเดียวเนาะ บอลคำนั้นเติมได้ไหมบอล
คาตานะ อ๋อ
สกิลโซบัสหนึ่ง
อินเดีย
อินเดียทำได้ว่า เดี๋ยวเช็คให้ครับแป๊บนึงครับโอ้น้องบอกมาทีเดียวก็จบแล้วน้องเอ้ย
ชิว
ถามไปถามกันอยู่สามสี่รอบ
นะ ห้า ผมลืมไปแล้วดอกน้อยด้วย สิบ ห้า สิบ จะบวกชิวหมื่นหนึ่ง
พี่ต้องใช้เวลาน้องคุยกันสามสี่เที่ยวน้องแค่บอกแยกคาตานะมีไหมครับของ เอ็น บี ที หรือว่าเบอร์ยี่ห้าก็ว่า
กลายเป็นเท่าไหร่นะนี่ตีเท่าไหร่นะ
ตียี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
บอกแป๊บนะ เช็คอยู่คืออาเพียพี่กำลังเช็คอยู่
อันนี้ทิกหนึ่งยี่สิบสอง สามสองสามสิบเจ็ด สี่สิบเก้า
ยังไม่ได้ครับผม
คาตานะเติมไม่ได้นะครับพี่ขอโทษด้วย
สามเจ็ดอันนี้สามเจ็ดใช่ป่ะครับนะอีกทีอีกที สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสองบวก หมื่น สามสองสี่สองห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดนี้เท่าไหร่นะ
ไม่ทำจริงเหรอเนี่ย
ยี่สิบเก้า
เดี๋ยวไม่ทำแยกแยกผิดแล้วเดี๋ยว
ใส่ยี่สิบเก้า
มันชัวร์ได้เช่
ยี่สิบเก้า
รีบมากเช่นเลย
ยี่สิบเก้าเหรอ
ไม่เท่านี้ ใจมากกว่านี้
เท่าไหร่วะ สิบสองยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบสอง
เดินอะไรยังไม่ใช่
สูงสุดสี่สิบ
เจอยัง
อันนี้ยี่สิบสองก็บวกชิวสองหมื่นห้า
เก้า
อ่า
โอ้ยทำไมหายากว่าเดนดาราเนี่ย
เป็น สี่
ขายถูกแบบนี้
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ใช่ป่ะสี่เจ็ดเออยี่สิบสองยี่สิบสองกับยี่สิบห้า
สองได้อยู่
สี่เจ็ด สองได้
ใช่สองได้อยู่
สองได้ถ้ามันออเรียก็ตาย
เก้าสี่
เข้าเลยเข้าเลยไอ้นี่
เก้าสี่เก้า
สองได้สองได้
โอ้โห
ไอแวน ไอแวน
โอ้ยตูมระเบิดตูมตัวระเบิด
ไม่ไหวไม่ไหวฮิว
เฮ้ยเฮ้ยว้าวอยู่ดอกเนี่ยกี่ขี้
โอ้ยสาวสี่
กี่ขี้
ไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ยตัวแตกครับเรียบร้อยพี่อุ้มเอ้ ยินดีด้วยครับผู้ชนะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย
หนักเกิน
เย้
โดนเอามือไปหมดเลย
โอ้ยเป็นไงบ้างพี่อุ้มสภาพ
ไอ้นั่นนะ
อะไร
นั่นนะคิวสี่หมื่น คิวเราไปอ่ะ
เอือเอือโอเคโอเคลากันไปก่อนครับวันนี้สภาพพี่อุ้มโอ้โห อุตส่าห์ อุตส่าห์รอดไว้รอบชิงได้เจอไอ้นี่เข้าไปโอเค ก็ตอนนี้นะครับ วี พี สิบสองนะครับมาแล้วนะครับนี่อย่างนารุคามิก็เสริมด้วยวี
โอ้ยมาแล้วกูเจอเองแล้วเว้ยเดนดาราเว้ย
พี สิบสองนี่เองนะครับ อ่ะก็ ไปพบกันคราวหน้านะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้ของมาแล้วนะครับทั้งหน้าร้านและช่องทางออนไลน์นะครับซื้อได้ทุกทางนะครับโดยเฉพาะที่ Shopee ครับเรามีไลฟ์ และก็มีโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับไปเจอกันได้ไปตามกันได้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
เหมือนเดิมอ่ะ